อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาตี Guild War เนาะ Guild War แมตช์ห้ากิลนี่ยากมากนะ แข็งมากเลย อยู่อันดับบนๆเลยอะ่ะ ทีนี้หลายตัวเลยผมลองสแกนดูแล้วผมตีไม่ไหว ตีไม่น่าได้สามดาว น่าจะถึงเบอร์เจ็ดเลยอะ่ะ <coughs> เราก็เลยต้องมาตีเบอร์แปดตัวแรกเนาะ คือ ทีมเขาค่อนข้างแข็งเนาะ อันนี้ก็ อันนี้ก็มีปัญหาที่ อ่า ฮันนิบาลเนาะ แต่ฮันนิบาลร้อยสี่สิบเนี่ย ฟาดทีเดียวตายได้เนาะ เราก็ <coughs> ไม่ต้องใช้เอียนสีเนาะ เราก็ใช้นี่กับ อ่า เกี้ยวได้เนาะ เพราะว่ามันไม่มีเกาะเนาะ ตัวนี้ไม่มีเกาะ ก็ ออกเตเวียก็น่าจะไปฟาดแล้วก็ล่วงเลย <coughs> ส่วนทีมนี้เราก็จะใช้ทีมนี้สู้เนาะ อันนี้ก็มีความเสี่ยงนะ มีความเสี่ยง ว่าจะตาย แต่ผมคาดหวังว่า คือจะมีปัญหาถ้าโรบินฮูดเขาเร็วเนาะ เออ อันนี้ทีมเนี้ย วิธีแก้ก็ ถ้าจะแก้ก็เอา speed มาใส่ ชิเกฮารุเนาะ ส่วนตัวนี้ ทีมนี้ไม่มีปัญหาเนาะ ไม่มีอันตรายอะไร คิดว่าอันนี้น่าจะโอเคอยู่ แต่ทีมนี้ถ้าถ้าจะตีเนี่ย เราสามารถเอาเอียนสีมาใส่ได้เนาะ ใส่เอียนสีกับ เอ่อ นี่นี่เนาะ แต่ว่าถ้าอยากชัวร์สำหรับทีมหนึ่งเนี่ย ไอ้ทีมสอง ทีมนี้เนาะ เพื่อความปลอดภัยอ่ะ ผมว่าเราจำเป็นจะต้องย้ายของ ชิ้นหนึ่ง เราจำเป็นต้องย้าย speed เนาะวันนี้
リーダーさん、戦術を立てるときは
ตีให้ดูแบบแปลกหน่อยเนาะ
必ず。
จะย้าย rune speed มาอันหนึ่งเนาะ เออ เดี๋ยวเราต้องกลับกลับไปจัดทีมใหม่เนาะ เออ ไม่ได้ เดี๋ยว
リーダーさん、
ขออนุญาตเอา rune speed ออกมา ใส่เอียนสีก่อน ใส่อะไร
手作りドリンクを召し上がりますか？
เพื่อความชัวร์ เอาให้ใส่ไปก่อนเนาะ อ่า defense อะไรใส่ไปสักอันหนึ่ง นี่ต้องใช้สีม่วงเลยเหรอเนี่ย สีม่วงจากชิโยเมะมาใส่เนาะชั่วคราว แล้วก็ อ่าออกเตเอ่อไอ้นี่ก็ต้องใส
私にとリーダーさん、戦術を立てるときは
่ ใส่ speed เนาะเพื่อความชัวร์
必ず。
โอเค อย่างนี้เนาะ
リーダー。
คือเมื่อวานเนี่ยผมเล่นแล้วก็ไม่ระวังแพ้ฮันนิบาลเพราะ speed ที่แกรู้มันต่ำไปเนาะ นี่ผมก็ดัน speed ขึ้นมาเพื่อความชัวร์เขาไม่มีตัวลบ buff เนาะมันก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร เราก็จะตีเบอร์แปดก่อนเนาะ อ่ะ เลน อ่าทีมแรกต้องกลับใหม่เนาะแก้ใหม่เนาะคือเราก็ต้องเอา นี่แล้วก็ เอ่อ ตัวนี้เนาะ ทีมสองส่วนทีมสองเราก็เป็นแบบเดิมได้แค่ปรับ speed ขึ้นมาเนาะ เราก็หวังว่าเฮเลนเราจะไม่โดน ซี ซี เนาะ ส่วนทีมสามเราก็ใช้อ่า เย็นสีที่หลุดออกมาจากทีมเมื่อกี้เนาะ โอเค
どんな財宝が待
<coughs>
信じられないわ。
一瞬で決めるわ。
疲れました。ちょっと休憩しましょう。
เขาไม่มีตัวลบ buff นะเพราะฉะนั้นเรากลางเกาะเบิ้ลไปก่อนสองที เพื่อความ safe ของตัวเราเนาะ โอ้แรง แรงอยู่เนาะ เขาใช้วิธีเอาโรบินฮูดลิงก์เนาะ แล้วเราจะปา
強風揚月、
แตก
油断した。
ここが正念場だ。いけ。
偉大なる力よ。
นี่ก็ลบ buff มันก็ยิงซ้ำก็น่าจะตายแล้วล่ะ
強風揚月。
感じましょう、命の波動を。
癒しの風よ、彼らに安ら聖なる命に礼賛を。
คือจำเป็นต้อง ต้องปรับ speed เนาะทีมเมื่อกี้มันตัวอื่นเขาแรงนะ ก็เลยต้องปรับ speed ที่แกรู้มา เพราะว่าเราสามารถปรับได้เพราะว่าทีมที่
私を食べないで。
ทีมที่สามเนี่ย มันไม่ค่อยมีปัญหาเนาะ เราก็เลยไม่จำเป็นต้องให้เอียนสีเร็วเพื่อดึงฮันนิบาลมาทุบรัวๆนะ ทีมนี้เขาค่อนข้าง เราค่อนข้างได้เปรียบง่ายๆอ่ะ ใช้ฮันนิบาลแบกตัวเดียวได้
さあ、
尊敬に私の
エナジートランスミッション。
ジェネシス。
やっぱり。
โอเคนะ ทีมแรกได้สามดาวเนาะ ก็ คือผมไม่อยากไปเสี่ยงตีตัวก่อนหน้านี้เจ็ดคนนะ เพราะว่ามันชนะได้แหละ สองหนึ่งอ่ะ แต่ว่ามันก็มีผลกับดาวเนาะ แล้วก็กิวผมอ่ะ ผมคิดว่ากิวเนี่ยหนักมากเลย คือคนอื่นก็น่าจะตีไม่ไหวข้างหน้าเนี่ย มันน่าจะเก็บดาวไม่ไหวเนาะ หรือว่าอาจจะเก็บได้แค่ทีมเดียวดาวเดียวอะไรเงี้ย แล้วมันคงตีกว่าจะมาถึงข้างหลังนี่คง คงเก็บได้ไม่เยอะอะ น่าจะแพ้แน่ค่อนข้างแน่นอนสำหรับแมตช์นี้เนาะ <coughs> แล้วก็อันนี้ <coughs> เหมือนกันเนาะ คือเราก็จะไปตีเขาไม่มีลบบัฟเนาะ เราก็จะเอาทีมชิเครุเอาไปชน เราก็ปรับ speed แล้วใช่ไหม ก็นั่นทีมสองเนี่ย ทีมสองนี่ก็ เอ่อ มีฮอนดะที่อาจจะน่ากลัว แต่พวกนี้ยังไม่กลางโล่เนาะ ก็เราก็ไม่ต้องลบ buff เนาะ มันต้องร้อยสี่สิบเอ็ดก่อนเนาะ ถึงกลางโล่ อันนี้ก็ไปปุ๊บมันก็ไปฟาดฮอนดะ น่าจะตายเลย ก็ไม่น่ามีปัญหา แต่ไม่ได้ เพราะว่าทีมนี้มันมีไอ้นี่เนาะ มีฮันนิบาลเนาะ <coughs> ทีมนี้ยากกว่า แต่ว่าฮันนิบาลเขาร้อยหกสิบเนาะ อ่า เดี๋ยวพิจารณาอีกทีนึงว่าเราจะสลับทีมไหมเนาะ คือ คือถ้ามาสู้ทีมนี้เนี่ย <coughs> คือถ้าช้าไปเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันน่าจะเป็น อาจจะเป็นปัญหาทำให้ทีมเราสตันเหมือนกันเนาะ ทีมเนี้ย มันช้าไม่ได้เนาะ แต่มีตัวเบิร์นสามตัวเลย อาจจะต้องแก้ปัญหากับทีมนี้ ซึ่งมีฮันนิบาล ผมว่าทีมนี้อาจจะจำเป็นจะต้องเอาออกเทเวียมาใช้นะ ไม่งั้นมันจะเสี่ยงไป ผมคงต้องสลับเนาะ น่าจะต้องสลับ <coughs> แต่ปัญหาคือทีมเนี้ยไหวเปล่า ตัวนี้น่าจะเก็บตัวนี้ได้แต่ว่า อืม เราก็ต้องหวัง ทามาโมะช่วยด้วยเนาะ ทอทีแรกฮานิบาลน่าจะสตันได้สองตัวนะ เผลอๆเมอร์ลินอาจจะตายด้วย น่าจะไหว น่าจะไหว เล่นแบบนี้ดีกว่า โอเค ไป เดี๋ยวก็ต้องย้ายของกลับเนาะ เอาของไปเอ็นสี กลับไปเอ็นสีใหม่ ถ้าศัตรูไม่มีลบบัฟเนี่ย ดัน speed ที่เกรุสุดๆไปเลยได้เนาะ
小風浪月。ああ、
แล้วมันจะได้โล่มันจะได้หนา
小風浪月。
แล้วมันก็จะได้ได้ยกก่อนฝั่งตรงข้ามมันก็จะได้เปรียบแบบเนี้ย
感じましょう。命の
<coughs>
聖なる命に礼賛を。聖なる命に礼賛を。荒れ狂う風よ、
ชุบมาได้ตัวเดียวก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก
吹き飛ばせ。
เดี๋ยว turn สองรอบหน้าไอ้ turn หกก็
ダヴィンチには
ฝั่งนี้ก็ตายหมดแหละ ยก
運命の光が
ที่รู้ยกก็ตายแล้ว
見えない。ご心配には及びません。
จะตายก่อนอีก <coughs>
ただ、少し疲れただけです。
แล้วทีมนี้ก็ตัวแบกก็ชื่อคือชิเกฮารุเนาะ ตัวอื่นก็ตัวสนับสนุนลบ buff
ごめんなさい、お姉様。
ล้าง debuff ฝั่งเรา
言うこと
ไม่ตายฮะ
聞いておけばよ。
อ่าตายแล้ว
まだ魔術の継承をやり遂げて。
ฮอนดะ stun ไปแล้วไม่มีปัญหา จริงๆเขาควรจะเอาฮอนดะไว้ตำแหน่ง อ่า ริชาร์ดเนาะ
大丈夫。
วางตำแหน่งไม่ดีทีมเนี้ย
エナジートランスミッション。
เลยตีง่าย
私の考えは甘かったのか。
นี่ก็ฟาดฮันนิบาลตายก่อนเนาะ
最後のミッションは一瞬で決めるわ。
กระทืบหมด โอเคเนาะ
荒れ狂う風よ、
ก็ได้หกดาวเนาะ แต่ว่าก็ต้องทำแบบนี้แหละ เพราะว่ากิลด์ที่มันแข็งมากอะ โดยภาพรวมอะ ของทีมเขามันแข็งมาก เราจะไปตีตัวข้างบนให้เสี่ยงได้แค่สองดาวก็ไม่ไหว แต่ทีมเนี้ยถามว่าตีง่ายไหมสำหรับคนทั่วๆไป เก้า ก็เนี่ย รวมๆดูพลังนะ สองล้านกว่าเหมือนกันนะ ไม่ ไม่ ไม่น้อยนะ เก้า ห้า เจ็ด สองล้านสอง สองล้านสามเนี่ย ประมาณเนี้ย กับสองล้านสาม ส่วนใหญ่ก็ตีไม่ไหวหรอกอันเนี้ย อันนี้ก็สองล้านสอง สองล้านสามเหมือนกัน แต่พวกข้างหน้าเนี่ย อย่างคีระเนี่ย ตีไม่ไหวนะ ผมตี คือทีมมันมีสองทีมที่มีปัญหาอย่างเนี้ย ชิเกฮารุบวก บวกออกเตเวียอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะแล้วในการตี ถึงแม้ชิเกฮารุเขาจะ จะไม่หนา แต่ว่าถ้าเราไม่หนา ไอ้ตีไม่ ตัวตีไม่แรงเนี่ย มันก็ตีไม่ไหว มันมีตัวบินฮูดมาคุมอีก ไอ้นี่ฮานิบาลร้อยแปดสิบก็ยากอีก ก็ไอ้พอมีฮานิบาลร้อยแปดสิบเนี่ย มันก็ส่วนใหญ่มันก็ต้องดึงตัว อ่า ออกเตเวียของผมไปละตัวหนึ่ง ไม่งั้นมันก็ฆ่าฮานิบาลไม่ได้ แถมมันต้องดึงตัวลบ buff ด้วย คือมันดึงไปสองตัวเลยฮานิบาลอ่ะ <coughs> มันจะทำให้ทีผมจัดทีมยากขึ้นนะ เพราะผมไม่มีตัวเวทแรงๆเนาะตอนนี้ไม่มีตัวเวทที่ยิงช็อตแรกแล้วล้มฮานิบาลได้ มัน มัน มันจะทำให้เสียทรัพยากรในการตี แล้วก็มากระจายมาสู้ทีมนี้อีกไม่ได้ ทีมนี้ไม่มีปัญหาหรอก มีเกาะไฟแต่ว่าตัวอื่นมันบาง ผมว่ามันก็ฆ่าได้ง่ายๆ แต่สองทีมเนี่ย มันดึงทรัพยากรที่ใช้ร่วมกัน ทำให้ตีสองทีมนี้ชนะทั้งคู่ยาก <coughs> ส่วนก่อนหน้านี้เนี่ยก็ค่อนข้างหนัก คือมัน คือพลังเขาอะไม่ได้ ไม่ได้เยอะกว่าผมนะ แต่ปัญหาคือจะชนะสามดาวอะมันยาก คือถ้าสมมติว่าเป็น super arena เนี่ย ให้ตีชนะแค่สองดาบเนี่ย พวกเนี้ยผมตีชนะได้นะ หกห้าอะไรเนี่ย พวกเนี้ยผมสามารถแบ่งชนะได้ ไอ้ ไอ้อันนี้ก็เหมือนกัน ผมเอาทีมมารวมอ่ะ แล้วก็ตีทีมนี้กับทีม ทีมใดทีมหนึ่งในนี้เนี่ย ผมชนะได้อยู่แล้ว super arena ชนะได้ แต่สำหรับ Guild War ที่แบบเราอาจจะต้องการสามดาวเนี่ย ทีมที่พลังขี่ๆกันชนะไม่เยอะอย่างเงี้ย แล้วก็มันมีตัว ตัวที่เป็นปัญหาสำหรับการแบ่งตัวละครของเราเนี่ย มันจะยาก อย่างทีมเนี้ย สอง สองล้านแปดเนาะ รวมๆแล้ว เฉลี่ยประมาณสองล้านแปดกับสอง สามล้าน ก็ใกล้ๆกับทีมผมนั่นแหละ รวมพลังทีมผม พวกนี้คือตีอ่ะ ถ้าตีอ่ะ สองดาบอ่ะ ยังพอมีลุ้นนะ แต่ว่าสามดาบอะไม่สามสามดาวไม่น่าลุ้น แล้วดูเบอร์หนึ่งของเขานี่คือหมดสิทธิ์เลยนะ อันนี้คือสุลต่านของแท้เนาะ คือตีไม่ได้อะยังไงก็ยังไงยังอาจจะอาจจะได้ทีมเดียวอย่างเงี้ย ได้ดาวเดียวไม่คุ้มกับการตีนะ สองคนนะมีอยู่สองคนทีมเนี้ยกิลเนี้ย เริ่มมาก็สองคนเนี่ยตีไม่ไหว คือตีแล้วได้ดาวเดียวแน่ๆ แล้วก็พวกเนี้ย คนนี้ก็ยังอาจจะได้ดาวเดียวนะ ทีมเขาก็ค่อนแข็ง เบอร์สี่ห้าหกอ่ะ พอที่จะตีสองดาวได้สี่ห้าหกเจ็ดอ่ะ แต่ถ้าจะเอาสามดาวก็เลยต้องไหลลงมาถึงเบอร์แปดนี่ โอเคเนาะคลิปนี้ก็ แค่นี้เนาะ คือวอลบางที ถ้าเกิดมันต้องดูเออเดี๋ยวพูดต่ออีกนิดนึงเนาะ คือ อย่างเราต้องดูด้วยนะว่ากิลเราอ่ะมีคนระดับไหนอยู่เท่าไหร่ แล้วก็ ต้องดูด้วยว่าคนเราจริงๆ active มาตีเท่าไหร่ คืออย่างกิลผมเนี่ยผมพอรู้ว่ากิลผมตีไม่ครบทุกคน เนาะตีไม่ครบทุกคนแล้วก็พลังก็ ไม่สามารถที่จะ หลายคนอ่ะจะไม่สามารถเจาะข้างหลังแม้แม้แม้แต่ข้างหลังได้ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องฝืนไปตีข้างหน้าเนาะที่มันได้สองดาวอ่ะ ไม่ต้องฝืน ดาวเดียวนี่ก็ไม่ต้องไปฝืน เพราะว่าเราไม่ต้อง save ไม่ใช่ไม่ต้อง save ตัวอะไรอ่ะ ไม่ต้อง save ตัวหลังหลังละไอ ที่ตีง่ายให้คนอื่นตี คือคำนวณแล้วโดยประมาณประมาณเอาแล้วว่ามันไม่ต้อง save เพราะว่า มันน่าจะใช้ไม่หมดไอ้ข้างหลังเนี่ย เดาๆแล้วนะเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาว่ากันพรุ่งนี้อาจถ้าเกิดมาเช็คแล้วอาจจะมาดูอีกทีว่าสภาพกิลเวลาเจอกิลระดับเนี้ยเป็นยังไงตีไปได้ถึงไหนอะไรเงี้ยข้างหลังเหลือตรงกลางเหลือเท่าไหร่อะไรเงี้ย จะได้วางแผนแมตช์ต่อไปได้ โอเคนะครับวันคลิปนี้ก็สั้นๆเอาแค่นี้พอมาตีแค่นี้ให้ดูเดี๋ยวผมก็เลิกแล้วแล้วเดี๋ยวผมก็ย้ายของกลับโอเคครับสวัสดีครับ